สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะ ดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะ เมษายนนี้ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีนค่ะ กรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีนกรกฎพิจิกในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกนะ ก็สามารถดูได้เลยนะคะ ขอแค่คุณมีลัคนาเนาะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว ก็ถือว่าโอเคค่อนข้างแม่นยำนะคะอ่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปก็สามารถเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงละกันนะจ๊ะ อ่ะโอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ มาขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะธาตุน้ำวันนี้จะเป็นเรื่องของใครอ่ะไปดูกัน เน้นหลักๆให้ ธาตุเนี่ยเป็นธาตุของตัวคุณมากกว่าสองนะจ๊ะ เพราะถ้ามาส่องของเขามันอาจจะไม่ใช่พลังงานของเขา แต่มันคือพลังงานของเพื่อนๆเราที่เกิดในธาตุนั้นแล้วมาดูคลิป อ่า เป็นอย่างนี้นะ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ มีไพ่ clover ขึ้นอีกละ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ หาได้ง่ายๆ รู้สึกเหมือนแบบ ตอนที่เจอโชคดีวิแปลกมากเลยอะ ธาตุน้ำไพ่ธาตุลมขึ้นแบบนี้ ไพ่ธาตุน้ำขึ้นอย่างนี้ แปลว่าพลังงานนี้มีทางเลือกตัวเลือกแล้วก็สามารถหมายถึงคุณน่ะ คู่กรณีของธาตุลมเมื่อกี้อาจจะเป็นธาตุน้ำและคู่กรณีของธาตุน้ำอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้นะ ถ้าใครที่มาดูธาตุน้ำเลยอาจจะดูทั้งลมและน้ำได้นะเนี่ย ไพ่พลังงานเหมือนกันเลย เดี๋ยวลองดูก่อน ขอไพ่ให้รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ธาตุน้ำ โอเค ไพ่ของแรงศรัทธา และยังศรัทธาอยู่ การ service การให้การบริการ ความมั่นคง ความสัมพันธ์นี้มีความมั่นคง แล้วก็สิ่งที่ควรจบไป สิ่งที่ควรตายไปมันไม่ตาย <laughs> Death ยัง reverse เลยอะเนี่ยไพ่ Death ไม่รู้ ไม่รู้พอเห็นไหมอะเดี๋ยวพี่เมย์ลองแบบเห็นปะ เออ Death เนี่ยแล้ว reverse อะ ใต้สำรับมัน reverse อะ อ่ะ ไปดูกัน นั่นแปลว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยสามารถหมายถึงเราเชื่อมั่นค่ะ เราเชื่อมั่นในความดี เราเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เราทำอะ ถ้าใครสักคนยังเจอกับความสัมพันธ์นี้อยู่อะ มันเป็นลักษณะของแรงศรัทธาที่เชื่อว่าสิ่งที่เราได้ทำลงไปอะ ในวันหนึ่งข้างหน้า มันจะเป็นสิ่งที่ ตอบแทนผลดีกลับมากับเรา ทำดีได้ดีเวอร์ชันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า การปักหลักเนี้ยมันจะเป็นการปักหลักที่มันไม่มันไม่สูญเปล่า มันเป็นความมั่นคง มันเป็นความแน่นอน แล้วมันมีความเชื่อ มันมีความหวัง มีคนหนึ่งที่มีความรู้สึกสูญเสียดายแล้วกัน ว่ากว่าเส้นทางในการเจอความสัมพันธ์นี้มันจะมาได้ มันไม่ได้มาบ่อยๆ ก็เลยเหมือนแบบแอบรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นดั่งโชคชะตา แล้วก็เรื่องบางเรื่องที่มีประเด็นมีปัญหา เราไม่เชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะจบลงไปได้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการทะเลาะหรือมีเรื่องราวไม่เข้าอกเข้าใจกันหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่ามันยังมี มีการดำเนินไปได้ด้วยคำว่าศรัทธา คำว่ามั่นคง คำว่า ฉันจะไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ไป ประมาณนี้นะคะ เท่าที่จับพลังงานได้ ถ้าใช่ ก็ดูต่อ แต่ถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆเรา แล้วเราก็มาลุ้นเอาใจช่วยกันค่ะ อ่ะ ไปดูกันนะ ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา สี่ไม้เท้าค่ะ สิบไม้ หกไม้ โอเค คุณเชื่อจริงๆอะ หกไม้มันคือไพ่ที่ไม่ต่างกับไพ่ใบนั้นอะ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีเรื่องของแรงศรัทธาเนี่ย ใบเนี้ย มันคือเรื่องของแรงศรัทธา เรื่องของความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นะคะ ห้าเหรียญ The Moon แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบ คุณเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะชนะจริงๆ เหมือนไพ่ Constancy วันหนึ่งคุณจะชนะ แต่อีกนัยยะหนึ่งวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้ที่อยู่ในไพ่ The Moon เนี่ย มันก็จะถูกเปิดเผยออกมานะ เรื่องราวแห่งความคลุมเครือ เรื่องราวแห่งความไม่สบายอกไม่สบายใจ ใดๆก็จะถูกคลี่คลายไปในทิศทางของมัน อืม มองว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ ดูซิ เขารู้สึกไงกับคุณคะธาตุน้ำ The Sun ว้าวมาก มีไพ่ห้าดาบ อืม น่าจะงอนกันบ่อย มี Hangman มี Justice ออกมาด้วยนะ โอเค แล้วไงอีกคะ พี่เมย์จะพยายามให้มัน โอเค ใช่ แล้วมองเห็นไหม แล้วก็มีไพ่หกดาบ แล้วก็เจ็ด นอกจากธาตุลมแล้วก็ มี มีธาตุไฟด้วยเนาะ รู้สึกมีสิงห์ด้วยอะ มีเมษมีสิงห์ นะคะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะอ่ะจากที่เห็นนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ย อืม อ่ะส่วนหนึ่งคุณค่อนข้างรู้สึกแบบ มีความตั้งใจ มีความศรัทธาว่าความสัมพันธ์นี้ final มันคงสำเร็จอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าระหว่างทางในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันต้องมีการช่วยเหลือ พี่ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ในบางเคสเป็นอย่างนั้น บางเคสเป็นเรื่องของ connection แล้วก็บางเคสเป็นเรื่องราวของการเป็นธุระให้อะไรหลายอย่าง ที่คุณพยายามจะ support ได้หรือแม้แต่การที่ อืม คุณรู้จักกับเขา คุณ คุ้นเคยกับเขา เวลาที่คุณมีปัญหามีประเด็นน่ะ ปกติส่วนใหญ่เวลาคนที่มีความรู้สึกหรือสนิทสนมกัน เราไม่ได้แชร์กันแค่เรื่องความสุขเนาะ เราก็แชร์เรื่องความทุกข์กันด้วยอะไรเงี้ย แต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่มีความทุกข์อยู่ในใจเยอะอยู่แล้วอะค่ะ ก็สิ่งที่คุณทำพอที่จะช่วยเหลือเขาได้นอกเหนือเพิ่มเติมก็คือไม่เอาภาระไปเพิ่มให้เขาอะไรเงี้ย ไม่เอาความทุกข์ ไม่เอาความเสียใจ ไม่เอาเรื่องราวหนักๆในชีวิตของคุณน่ะ ที่ก็อาจจะไม่ได้เบาไปมากกว่าเรื่องของเขาอะไปเพิ่มให้เขา ทั้งๆที่จริงๆคุณก็ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเขาหรอก แต่เหมือนแบบขอแค่ที่พักใจอะ อารมณ์ประมาณนั้น คุณก็ไม่ทำ เพราะคุณมีความรู้สึกว่า มันอาจจะ ทำให้ตัวเขาเครียดแล้วก็วิตกกังวลไปกับคุณด้วย ทั้งๆที่จริงๆคุณก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะ ที่พอมีความเครียด ที่พอมีความไม่สบายใจ คุณก็อยากจะได้ใครที่ที่เป็น safe zone ให้เราอะไรเงี้ย แต่คุณก็อดทนมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เอิ่ม คุณก็ค่อนข้างรู้ว่าเขาก็ทำงานหนัก และคุณก็ทำงานหนัก คุณพยายามไม่เอา ไม่เอาภาระที่ตัวเองมีที่ตัวเองเป็นไปใส่ให้เขา พลังงานของความ toxic พลังงานของความเศร้า หรือความหม่นหม่นในใจ ใช้คำนี้ละกัน มันก็เลยตกอยู่ที่คุณ ในส่วนไพ่แถวล่างเนาะ ความคิดของเขานะคะ จาก ที่เห็นนะเนี่ย ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ มันน่าจะมีเรื่องราวของความจริงจังข้อบทกฎหมายหรืออะไรสักอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ทำตามเงื่อนไขไม่ได้ทำตาม condition ตามนี้มันก็จะมีการห่าง มีการแยก มีการต่างคนต่างไปหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่ก็แอบมีความรู้สึกว่ามันเป็นการไปได้แบบแป๊บๆแป๊บๆอ่ะ มันเป็นอาจจะเป็นการจบที่มันจบไม่จริงอะไรเงี้ย มันเป็นการจบที่ มีเรื่องของอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องราวบางอย่างอะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็น มันเป็นเรื่องราวที่ พี่มีความรู้สึกว่าถ้ามันยังไม่ได้ถูกแบบ ฟันธงออกมาว่ามันจะไปไม่รอดแน่ๆแล้วอะไรเงี้ย มันจะไม่มีการทิ้งกันไปอะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนแบบเป็นเรื่องเป็นราวให้เห็นเห็นเลยว่าเดือดร้อนแน่ๆ อยู่กับความสัมพันธ์นี้แล้ว มีเรื่องร้อนถึงตัวแน่ๆ จะไม่มีการทิ้ง ไม่มีการห่าง ไม่มีการแยกกันไป รู้สึกเหมือนเป็นอย่างนั้นนะ เป็นการค้าง เป็นการห่าง มีสภาวะอีโก้อะไรอย่างเงี้ยได้ คนคนนี้เขารู้สึกถึงเรา แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ พลังงานของเราเป็นพลังงานของความรัก ความเชื่อ ความศรัทธา ส่วนพลังงานของเขา มันเป็นพลังงานที่เขามีความรู้สึกว่า มันมีกฎ มีระเบียบ มีข้อบังคับ ถ้าจะต้องอยู่กับความสัมพันธ์กับเรา มันจะต้องมี มี under condition บางอย่าง ขึ้นมาเกี่ยวข้อง นะคะ อืม ธาตุลมชัดมากๆเนาะ มิถุนตุลกุมอะ ไหนมาแอบดูซิ เพราะฉะนั้นในหน้าไพ่เนี้ย อย่างที่บอกถ้ามันจะไปกันไม่ได้ มันจะต้องมีสภาวะรู้สึกถึงเรื่องร้อนถึงตัวจริงๆ แล้วก็ ถึงเลือกที่จะปล่อยไป ขอไพ่หน่อยนะคะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนอะ ชาวธาตุน้ำ สี่ถ้วย ควีนถือดาบ อีจังหวะงอนกันอะ <laughs> ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของการงอนและมีเรื่องของอีโก้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ จังหวะที่แบบ จะเอาอะไรก็ไม่ได้อย่างใจ offer นำเสนออะไรไปให้ก็ไม่ถูกอกถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความเหวี่ยง ความวีน ความไม่โอเค ความตัด ความ บางท่านอาจจะเป็น ควีนถือดาบบางทีพี่ว่า อะ ถ้าเป็นในโหมดนิ่งอะก็โอเค แต่ควีนถือดาบในเวอร์ชั่นบางทีมันจะเป็นเวอร์ชั่นพูดไม่คิด พิมพ์ไม่คิดอะไรเงี้ย ไปตามอารมณ์ โดยไม่ได้สนใจว่า ถ้าดาบนั้นมันคืนสนองกลับมามันจะเจ็บเวอร์ชั่นไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องระมัดระวังนะ ไหนดูสิ ถ้าเขาทำผิดต่อคุณเขาอยากขอโทษไหมธาตุน้ำ ควีนถ้วย แล้วก็ไพ่สี่ไม้ แล้วหกไม้ ชัดเจน ถ้าเขาทำผิดต่อคุณ เขาก็อยากขอโทษ เพราะมันเหมือนเป็น condition ในความสัมพันธ์หนึ่ง ถึงคุณจะมีเวอร์ชั่นงอนมั่งง้อมั่ง แต่ว่ามันก็คงจะเป็นคุณนั่นแหละที่สามารถรับ อะไรหลาย ๆ อย่างในตัวเขาได้ No one perfect เขาก็ไม่ใช่คน perfect และคุณก็รับในความไม่ perfect นั้นของเขาได้ เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะ ถ้าพูดพูดว่าไง ดูสิ มีไพ่สี่เหรียญขึ้นแล้วก็ไพ่ Judgment สี่เหรียญกับ Judgment เหรอ อืม แล้วก็เป็น King ถือดาบเหรอ พี่ว่าเขาไม่ได้พูดหรอก ตัวเขาอะ พี่ว่าเขาไม่ได้พูด แต่ว่ามันเป็นในลักษณะที่เหมือน มีคน อื้อหือ Judgment มันเป็นลักษณะที่ยังไงอะ โลกโซเชียลหรือ Publish หรือเรื่องราว ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา บางท่านคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบค่อนข้างโพสต์ ความเป็นไปในชีวิต ความรู้สึกหรืออะไรลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ทำให้ ทำให้คนใกล้ตัว คนรอบตัว หรือคนที่อยู่ในโซเชียลรับทราบไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเขา โซเชียลคุณ เอิ่ม แต่พี่ว่าเขาไม่ได้พูด พี่ว่าเขาไม่ได้พูด แต่มันน่าจะเป็นโซเชียลอะ แล้วมันก็ คุณอย่าลืมว่าปัจจุบันก็ มีแก๊งชาวเน็ต เนาะ อ่ะ ต่อ เขาต้องการอะไรจากคุณคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำ เจ็ดไม้ แล้วก็ห้าไม้ จากหน้าไพ่นะ พี่ว่า พื้นที่ส่วนตัว พี่ว่าเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องอะไรส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ดราม่า ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่มีประเด็นปัญหาซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าเราเข้าใจเขาว่าชีวิตเขามีความเหน็ดเหนื่อยมากพออยู่แล้วอะ การไม่ไปเพิ่มให้เขา ไม่ไปเพิ่มความ toxic ให้ชีวิตเขา เอาจริงๆมันก็เท่ากับไม่เพิ่มเรื่องทุกข์ให้กับตัวเองด้วยนะ เออ พี่ว่าการ toxic การโกรธใครหรือการเข้าไปแบบ ข้องเกี่ยวกับชีวิตใครมากๆอ่ะ มันเหนื่อยนะ เออ มันต้องใช้แรงใช้พลังแล้วก็เสียเวลา เนาะ อ่ะดูสิ สิ่งที่คุณต้องระวังในความสัมพันธ์นี้คืออะไรคะ ธาตุน้ำ สิ่งที่คุณต้องระวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ คิงถือถ้วย แล้วก็ไพ่ The Magician นะคะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์เนาะพี่ว่า คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ มีใครหลายๆคนเข้าหาแล้วคุณจะต้องรู้ว่าเขาเป็นคนที่ใช้เสน่ห์ ใช้ความหน้าตาดีใช้ความสุภาพในการทำงานของเขาด้วยอะ ทำงานการทำธุรกิจคนนี้อาจจะเป็นเซลล์อาจจะทำ marketing หรือว่าบางคนอาจจะอยู่ในโหมดของเอ่ออินฟลูเอนเซอร์สายคนรู้จักเยอะหรือบางท่านเป็นนักแสดงก็ได้ใครจะรู้ ซึ่งแบบ มันเป็นอะไรที่ให้รู้ว่ามันคือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งในการประกอบอาชีพของเขาอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เราจะต้องรักเขาได้ไม่ผิดหรอก แต่ว่าเราต้องมีสติและมีเหตุและผลในการในการอยู่กับความสัมพันธ์นี้เสมอๆนะแล้วก็ต้อง follow ตาม ไม่ใช่แค่ follow ตามใจตัวเองแต่ต้อง follow ตาม เงื่อนไขอื่นๆในชีวิต ของเขาด้วย นะคะ อ่ะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณนะ สามถ้วยนะคะแล้วก็ควีนถือเหรียญอ่ะมีความรู้สึกว่าจะมีโอกาสในการนัดเจอคิงเหรียญควีนเหรียญ plan ในการทำธุรกิจร่วมกันก็ได้หรือว่าเป็นการนัดเจอกันแต่ว่าวางแผนในระยะยาว นะคะ วางแผนในระยะยาวโดยยึดถือไม่ใช่เรื่องของความอบอุ่นใจหรอกแต่คิงเหรียญควีนเหรียญน่ะ มันก็น่าจะเป็นในเรื่องของความเหมาะสมแล้วก็ การมาอยู่ด้วยกันเนี่ยคิงเหรียญควีนเหรียญไม่ใช่เวอร์ชั่นกัดก้อนเกลือกินแล้วก็มาอยู่ด้วยกันโดยที่เอาความรักเป็นตัวนำซะอย่างเดียวแต่เอาเรื่องของความเหมาะสมเอาเรื่องของความมั่นคงเอาเรื่องของ เอ่อการเลือกที่จะมาเป็น partner ด้วยกันไม่ว่าจะทำธุรกิจด้วยกันหรือเป็นคนรักกันอ่ะมันจะต้องไม่ใช่สภาวะการมาอยู่ด้วยกันแล้วทำให้ชีวิตมันแย่ลงอะไรเงี้ย นะ อารมณ์นั้น คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะธาตุน้ำ สามดาบ คิงถือไม้ หน้าไพ่คือแบบ เป็นคนที่ เขายังต้องดิวอยู่ด้วยแต่มันก็ดิวทั้งทั้งที่มันเจ็บอะ เหมือนมันมีเรื่องราวทำให้แบบ เจ็บผิดหวังเสียใจ การทะเลาะการมีประเด็นในความสัมพันธ์กับคุณมันกระทบเรื่องหน้าที่การงานเรื่องชีวิตประจำวันของเขาด้วย นะคะชาวธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือความไม่ได้อย่างใจ มันคือความไม่ได้อย่างใจ เขาก็รู้นะว่าเขาทำให้คุณแบบเสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจในขณะที่แบบ คุณก็รู้อะ ว่าเออ แบบ ความเสียใจนี้ก็เกิดขึ้นจากเขาอะ พอๆกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความทนทน กันในระดับหนึ่ง แต่มันก็มีความเชื่อเหมือนที่พี่เมย์บอกอะ ในเรื่องบางเรื่องมันควรจะจบไปได้แล้วใช่ปะ ไพ่ใบนี้ขึ้น แต่ว่ามันก็ยังมีแรงศรัทธา มีความเชื่อบางอย่างที่เชื่อว่า ไฟนอล ความสัมพันธ์นี้มันจะแบบ มันจะไปได้ ถ้าเราสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเรื่องเหล่านี้ไปได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ช่วงระยะเวลาอันใกล้ สองเหรียญเนาะ คิงถือเหรียญบางท่านอาจจะยังแบบ มีการให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงิน ในเรื่องราวของการทำธุรกิจหรือว่าการทำโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยกันนะคะ จากที่เห็นก็ยังวนๆเวียนๆค่ะ ไม่ใช่สภาวะของการจะได้เลิกหรืออะไรอย่างใด แต่ว่าน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรที่ทำให้คุณจะต้องลงทุน แล้วก็เอาเงินไปหมุน กับความสัมพันธ์นี้พอสมควร เป็นเรื่องราวเป็นสิ่งมีค่า อะไรที่มีค่าในชีวิตของคุณ คุณจะต้องเอาไปลงในความสัมพันธ์เนี้ยเพื่อเพื่อตรึงเวลา แล้วมองว่ากำลังจะมีโปรเจกต์มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย สามารถเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ เรื่องราวในสื่อโซเชียลก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศได้ด้วย เอาใจช่วยขอให้ขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยๆก็ ความรักความสัมพันธ์จะประสบความสำเร็จหรือไม่ อย่างน้อยๆก็ขอให้ธุรกิจที่ถ้าคุณคิดที่จะเริ่มทำกับเขา ถ้าคุณทำจริงก็ขอให้เขาจริงกับคุณด้วยละกัน ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ดูซิว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ ชาวธาตุน้ำ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ อืม If I follow <laughs> if I follow you I could lose everything เนี่ย เขามีเงื่อนไขในชีวิตของเขา แล้วเขายังไม่สามารถทำอะไรตามอกตามใจ ในแบบที่ที่คุณขอได้ทั้งหมดหรอกนะ ต้องรอหน่อยนะคะ I need more time เขาต้องการเวลาที่มันมากกว่านี้ นะคะ การใส่อกใส่ใจกันมากกว่านี้ หรือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวก็ได้นะ เออ ยังไม่พร้อมนะคะ I just want you all the time เขามีความต้องการในตัวคุณจริงๆ อยากมีคุณ แต่ไม่รู้พร้อมรับผิดชอบขนาดไหน แต่ก็ ก็คือคนที่อยากมีคุณอยู่ในชีวิตเรื่อยๆเสมอๆ ถึงแม้โอเค มันจะ toxic บ้างอะไรบ้าง I am in so much pain ผิดหวังเสียใจ เรื่องไหนที่เจ็บก็คือเจ็บอะ สามดาบที่ขึ้นตรงเนี้ย ก็คือไม่ ก็คือไม่ได้โกหกอะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ขมแต่ไม่คายอะ อืม อารมณ์นั้นนะคะ ขอไพ่หน่อย I left because you told me to เหมือนประมาณว่าถ้าเขาไปก็เพราะว่าคุณก็แบบคุณก็ไม่ได้ห้ามเขาแล้วคุณก็ปล่อยให้เขาไปอะไรเงี้ยเขาบอกแบบนี้นะ แล้วก็ what do you want คุณต้องการอะไรกันแน่ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างเป็น ความสับสนที่เหมือนประมาณว่าก็ยังต้องทำงานด้วยกันดีลงานด้วยกันแต่ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นเพราะฉะนั้นเอาใจช่วย ชาวธาตุน้ำที่กำลังอยู่ในสภาวะนี้ด้วยอาจจะไม่ใช่ดวงของทุกๆคนเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นดวงของใครสักคนหนึ่งที่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้แล้วมันมีสภาวะแบบนี้อยู่ ไพ่แนะนำนะคะเอาใจช่วยเพื่อนๆกันค่ะ ลี้ภัย ความสัมพันธ์อันไกลโพ้นทะเล มีลี้ภัยมีจารกรรม และมีไพ่ตะลุมบอนอืม ความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้มีไพ่ใฝ่ฝันขึ้นมาใต้สำรับ มันเหมือนแบบ น่าจะมีโปรเจกต์มีโครงการอะไรซึ่งกันและกันแล้วก็มากล่าวมาพูดมาคุยแล้วก็สามารถเป็นต่างชาติได้ค่อนข้างสูงด้วยอะด้วยไพ่ลี้ภัยนะ ด้วยไพ่ลี้ภัยนะคุณอาจจะต้องโยกย้ายปรับเปลี่ยนพื้นที่หรือเดินทางบ่อยๆจากความสัมพันธ์นี้ได้พอขึ้นจรกรรมกับตะลุมบอนเนี่ยนะ อืมนอกเหนือจากแรงศรัทธาพี่อยากให้คุณใช้สติ บางท่านไม่ใช่สแกมเมอร์แต่บางท่านไปเจอกับคนที่แบบตัวเป็นๆในการที่เรียกว่า สีเทาอะไรเงี้ยระวังหน่อยนะคะ เอาใจช่วยแต่อีกนัยยะหนึ่งตะลุมบอนก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันบ่อยๆด้วยนะ แล้วมันก็มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันวุ่นวายไม่ใช่แค่คุณและเขาอะไรเงี้ยแต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบก็มีตัวละครอื่นๆเข้ามาทำให้วุ่นวายเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย ชีวิตคุณอาจจะแบบไม่ค่อยอยู่สุขสักเท่าไหร่แต่คุณก็จะมีความรู้สึกยังมีคงมีความเชื่อแล้วก็ รู้สึกเหมือนการที่จะมาการที่จะได้ connection นี้มาเนี่ย มันเป็น connection ที่ เรารู้สึกถึงความโชคดี ถ้ามันคือ connect ถ้าอะไรไงถ้ามันคือ connection ที่จริงแล้วถ้ามันคือ connection ให้ทำให้ชีวิตคุณ มันมีปลายทางที่เป็นของจริงรออยู่ตรงนั้นก็ขอให้สำเร็จแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ขอให้ได้รู้ได้โดยเร็ววันละกัน อารมณ์ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักนะครึ่งเดือนแรกนะคะของชาวธาตุน้ำนะในเดือนเมษายนนะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ